เฮราโมนฟาร์มเนี่ย เดิมทีก็ ทำ กาแฟนะครับเป็นการปลูกกาแฟที่แบบสมัยก่อนพ่อแม่ทำมาไม่ได้มีระบบการจัดการที่ดีไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของการตัดแต่งกิ่งการปลูกต้องปลูกสายพันธุ์อะไรนู่นนั่นนี่หลายๆอย่างก็ไม่ได้ใช้ความรู้นะครับพอมาถึงปัจจุบันเนี่ยผมก็ได้มา คัดเลือกสายพันธุ์ได้มีการตัดแต่ง ลดการใช้เคมีนะครับปัจจุบันก็ใช้ ไม่ได้ใช้เคมีในการ ฆ่าหญ้าในการใส่ปุ๋ยใส่ยานะครับเป็นออร์แกนิกในส่วนของเรื่องของการ process เนี่ย เมื่อก่อนเราก็ทำ process แบบทั่วไปนะครับเป็น wash เป็นการตัดข้างนอก แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้มาพัฒนาในเรื่องของการหมักในห้องที่เป็นที่ควบคุมอุณหภูมินะครับ แล้วก็มีห้องตากระบบ DSTC ที่เป็นห้องควบคุมความชื้นและอุณหภูมินะครับ เป็นห้องปิดที่ควบคุมอยู่ข้อดีของการมีห้องตากห้องนี้เนี่ยเราไม่ต้องกังวลว่า ฝนจะตกไหมหรือแดดจะออกหรือเปล่ามีลมที่เพียงพอไหมสำหรับการตากกาแฟสำหรับการทำให้กาแฟแห้งห้องนี้เนี่ยมันจะเป็น เราจะใช้เครื่องดูดความชื้นจากเมล็ดกาแฟเนี่ยออกไปข้างนอกนะครับข้อดีก็คือกาแฟเนี่ย ไม่มีทางที่จะเกิดเชื้อรา แล้วก็แห้งโดยที่ไม่ต้องใช้แสงแดดในการทำให้กาแฟแห้งนะครับก็เลย ถ้าใครที่ จะทำกาแฟคุณภาพหรือไอ้กาแฟ specialty เนี่ย ห้อง DSTC นะครับห้องควบคุมความชื้นและอุณหภูมิเนี่ยเป็นห้องที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่ทำกาแฟ specialty ในปัจจุบันนะครับในเรื่องของรสชาติก็ให้รสชาติที่สะอาด ไม่มีกลิ่นที่เป็นราเป็น ไม่พึงประสงค์นะครับส่วนเรื่องของการ process นะครับ ทางเฮราโมนก็ มีการ process แบบ anaerobic process นะครับแล้วก็ ทุกกาแฟทุกเม็ดที่เราเก็บมานะครับเก็บมาแล้วก็จะเก็บเฉพาะลูกที่ สุกจริงๆแล้วก็เอามาล้างทำความสะอาดก่อนแล้วก็ค่อยเอามา โม่มาหมัก ในถังที่ สะอาดนะครับเป็นฐาน anaerobic ตอนนี้ทางฟาร์มก็ได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับมาช่วยในเรื่องของการหมักเช่นใช้ยีสต์ใช้จุลินทรีย์ ให้ถูกวิธี ให้สร้างรสชาติสร้าง character ของความเป็น เฮโรโมนขึ้นมานะครับจากการ ไปศึกษาดูงานในหลาย ๆ ที่ทำให้ผม ได้กลับมาพัฒนา กาแฟของเฮราโมนฟาร์มเนี่ยไปในทางที่ดี มาก ๆ นะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ย ทางเฮราโมนฟาร์มเนี่ยก็จะมีการ คัดแยกสายพันธุ์กันแบบจริง ๆ จัง ๆ นะครับโดยการใช้วิธีการเปลี่ยนยอด กาแฟนะครับเช่นเราเอาเกชายอดเกชามาเสียบกับมาเปลี่ยนกับ ต้นคาติมอร์ที่เรามีอยู่แล้วในสวนในฟาร์มของเรานะครับแล้วก็ในอีกหลาย ๆ สายพันธุ์ที่ เป็นที่ต้องการของตลาด เราจะเอามา เก็บไว้หรือว่าเราจะเอามาต่อยอดมา มี สายพันธุ์เหล่านี้ไว้ในฟาร์มของเราครับ กาแฟของเราเนี่ย เป็นกาแฟที่มีรสชาติที่ดี และก็ผู้บริโภคเนี่ยสามารถมั่นใจได้ว่ากาแฟเนี่ยเป็นกาแฟที่สะอาด มีคุณภาพมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์นะครับปลอดภัยต่อผู้บริโภคนะครับรายได้จากเหล่านี้แล้วก็มาช่วยจุนเจือครอบครัว แล้วก็สร้างรายได้ให้กับเกษตรกร ในดอยช้างนะครับ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยผมก็อยากให้ที่นี่เนี่ยเป็นศูนย์เรียนรู้ของเกษตรกรหลาย ๆ ท่านที่อยากจะมา เรียนรู้ว่าห้อง DSTC เนี่ยทำยังไง แล้วก็วิธีการหมักโดยใช้จุลินทรีย์ โดยใช้ยีสต์มาช่วยในการหมักกาแฟเนี่ย ทำยังไงบ้างอย่างถูกวิธี อันนี้ผมก็ ทางเฮราโมนฟาร์มของเราก็เปิดรับเกษตรกรทุกๆท่าน หรือใครก็ได้ที่อยากจะมาเรียนรู้ อยากจะมาดูงาน อะไรนี้ก็เราก็เปิดรับทุกคนครับผม